อุ่มไผ่ แฟมมิลี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้กระพาพี่น้องมาดักกุ้งพี่น้อง มาเสิร์ฟกุ้ง มุ้งดักกุ้งคือเก่าหั่นละ มีมุ้งดักกุ้งห้าอันครับเหมือนเดิมนะ หมายก็เป็นหมายเดิม เป็นหมายเก่าพี่น้อง แต่วันนี้นะครับวันนี้ ผมมีเหยื่อใหม่ มีเหยื่อใหม่พี่น้อง อยู่ไหนเอ่ย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอหาก่อน เอามานำอยู่บนนอกบัดนี้ ต่อครับพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้นี้ผมหยุดกล้องไว้กดหยุดกล้องอะไรกันหากลุ่มหาอยู่ไม่อยู่ทางเตย นี่ เหยื่อใหม่ของเรา นี่ครับ เป็นเป็นเหยื่อดักกุ้งที่ผมสั่งมาจากใน Lazada อ่ะก้อนละหนึ่งบาทครับก้อนละหนึ่งบาท นี่ ในซองนี้น่าจะมีประมาณยี่สิบห้าก้อน น้องอ่ะตกก้อนละหนึ่งบาทโอเคครับเดี๋ยวเราลองเซอร์เบิ่ง เอ่อมุ้งหนึ่งอันผมจะใช้เหยื่อหนึ่งก้อน อ่า เสื้อเหยื่อก้อนหนึ่งพี่น้องนี่ผมก็เอาเอาแง้งนี่ละห่อไว้ ห่อไว้ทำไมห่อไว้เพื่อไม่ให้เหยื่อมันละลายเร็ว นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวติดตามชมว่า อ่าเหยื่อ Lazada จะทำผลงานให้เราได้ไหมเดี๋ยวละเสื้อให้เบิ่งจากสองหลังพี่น้อง โอเคครับ <coughs> นี่ โอเค ลองดู ติดตามนะครับ มาพี่น้อง อันแรก หลังแรกของเรา อ่ะ เดี๋ยวขอเอาเอาเหยื่อซื้อแยงก่อน <coughs> ขอเหยื่อใส่ก่อนนะครับ สั่งใน Lazada นะครับนะถุงหนึ่งก็จะมียี่สิบห้าก้อนมียี่สิบห้าก้อนพี่น้อง ตกก้อนละหนึ่งบาทค่าส่งก็ห้าสิบหกสิบแต่ว่าผมสั่งมาสามถุงนะ สั่งมาลองดูสามถุงครับผมจะใช้ก้อนเดียวก่อน แต่ค่อนข้างที่จะเล็กนะ เทียบครับเทียบ โอ้ยนิ้วกระดำดำ <laughs> เอาเอาข้างนี้ก็ได้ <laughs> เล็กประมาณสองนิ้วนิ้วนิ้วโป้งครับประมาณนิ้วโป้ง เล็กๆเองนะ อ่ะโอเค ลองดู นี่ห่อเสื้อผ้าแย้งนี่แหละพี่น้องเอาห่อจากสองชั้น <laughs> สัก สองชั้นนะครับเผื่อไม่ให้เอ่อเพื่อไม่ใช่เผื่อ <laughs> โอ้ยบอกกับผิดบอกไทยกับตัวกลองพี่น้องเอ้ยเอา ผมก็ละเว้าเป็นสองภาษาแค่นี้ล่ะ บางเทก็เว้าไทยแน่บางเทก็เว้าภาษาผู้ไทยแน่ สลับซับเปลี่ยนเดียว อืมเพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นฟังภาษาผู้ไทยบ่รู้เลยก็ จังเว้าภาษาไทยซื่อพร้อมมานะอ่ะ รัดเข้าไปเลยครับ ผมห่อสองชั้นนะครับสองชั้นนะ เพื่อไม่ให้มันละลายเร็วนะไม่ให้เหยื่อ ละลายเร็วลักษณะประมาณนี้ครับนะ แล้วก็ แกะก่อน มุ้งของเรา เอา เกาะอะไรเอา หมุงกระหาดพี่น้องเอ้ย มุ้งของเราก็ขาดครับ เอา หาดกระเสือนมันหาดนี่แหละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันหาดเห็นนั่นเลย นี่ ใส่เข้าไปข้างในเลยครับ โยนเข้าไปนี่ ก็แค่นั้น อุ้ย แหวกหญ้านิดนึง นะครับ แหวกหญ้านิดนึง แล้วก็ใส่นะครับดักลงไปเลย นี่ ก็แค่นั้น นี่ เรียบร้อยนะครับอันแรก แล้วเราได้พี่น้องในอันแรก เรียบร้อยครับ อ่ะอันที่สอง ไปเดี๋ยวเสื้ออันที่สองให้เบิ้งแล้วกลับมาอื่นจังไม่ยำน้ำเดียว ครับพี่น้องหลังจากที่ผมได้เรียน ยางเลาะหาซื้อ หาซื้อบ่วงหนูพี่น้องนะ ใส่บ่วงหนูนี่พี่น้อง รอยกัดต้นข้าวนะครับนี่รอยหนูกัดต้นข้าวใหม่ๆเลยนะครับนี่ต้นข้าวที่หักไปนี่ อันนี้ก็เป็นหอยที่มันกัดพี่น้อง รอยที่มันกัดนะครับ เอาเอานี่ต้นข้าวที่หัก มีลุ้นครับมีลุ้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเสือดักน้ำมันฝะผุนเด้อ นี่ ข้างหน้ามันตรงนี้นะครับ ลองเบิ้งพี่น้อง ผมก็หากระดักเธอแรก นี่ เสือเลาะนี่ละลองเบิ้ง ลองดูครับลองดู มา ปึ๊บ เอา ลองดูลองดู นี่ ประมาณนี้พี่น้อง โอเคครับ มื้ออื่นจังมาลุ้นน้ำเดียวผมเซอร์มงดักกุ้งแล้วก็เซอร์บวงหนูพร้อม มื้ออื่นจังมาลุ้นครับโอเคไปเดี๋ยวขอตัวเซอร์ครบก่อนเหลือสองอัน มื้ออื่นกะ มายามน้ำเดียว สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มา ถึงเวลาที่เราจะไปดูกับดักของเราแล้ว ผมผมเซอร์โบ้งหนูไว้อ่า โบ้งหนูผมเซอร์ไว้สิบอันพี่น้อง สิบอันแล้วก็ มุ้งดักกุ้งผมผมเซอร์ไว้ห้าอัน อ่าโอเคครับลุ้นไปด้วยกัน เอ่อดักกุ้ง เหยื่อ Lazada นะครับ มันจะเป็นยังไงแล้วก็ คลิปนี้แถมดักหนูด้วย เป็นเธอแรกเลยพี่น้องดักหนู <laughs> จะมาเลยเป็นอะไรโอเคครับไป ลุ้นไปด้วยกัน ถ้าหากว่าน้องนั้นมีใจก็ยกแก้วซ้ายหนึ่งที อยากได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมละพามาเบิ่งอัน บ่วงหนูกันได้พี่น้อง ถ้าเธอมันถือยามันหลุดนะนะ กลัวมันหลุดครับถ้ามันโดนนะที่ดักหนูเรา เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็มีได้มาเบิ่งนะ ไม่โดนครับ อืมไม่โดนครับ นี่ห้อยกัดหญ้าเมื่อวานนี่ รอยมันกัดหญ้านะครับ นี่ผมดักตรงนี้ ดักตัวนี้ก็ เฮ้ย มีผ่านนะครับ มีมันยางยางก่ายพี่น้องแต่น่าจะเป็นหนูน้อย ฮะ อ่ะโอเคครับปะ ดักหนูไม่ได้นะครับดักหนู โมงสิบอันพี่น้องเอ้ยมีได้สนุก มาบัดนี้ลุ้นมุ้งดักกุ้งบัดนี้ ลุ้นกุ้งดีกว่าครับ ว่าผลงานเรา จะได้เยอะสักแค่ไหนนะครับกับเหยื่อ กับเหยื่อ Lazada นะครับ นะโอเค มา อันแรกครับ ตรงนี้ พอได้อยู่ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาโอเค ไป จะไปสรุปผลงานอยู่เฮือน เดี๋ยวค่อยดูที่บ้านนะครับ อู้อู้ มันหมาในเด้อปูเด้อ <laughs> ฝีมือไม่ถึงครับต้องเน้นอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหปู โอ้กุ้งได้อยู่กุ้ง ได้อยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีหลายปันเลย โอ้ ว้าว เบิ่งพี่น้อง โอ้หลายอยู่เด้หลังนี้ อ่ะโอเคครับไป ลุ้นหลังต่อไป อันที่สามก็พอได้ครับได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อันที่สี่ครับ อันที่สี่ มันมานี่เด้อปูเด้อยาเด้อ เจ้าที่เจ้าฐาน ขอกุ้งหนักๆ อือหือ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ นี่โอ้โห ว้าว นี่นี่ท่านผู้ชม เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับเบิ้ง โอ้โหโหว้าว ลุ้นไปด้วยกันครับ มันมาแน่เด้อ ว้าว ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้าน ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับ มา สรุปผลงานครับ เดี๋ยวเทให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ดักไว้ห้าอันนะ ดักไว้ห้าอัน สักครู่นะครับ สักครู่ มุ้งกระหาดอีเลยพี่น้องเอ้ยกระปูหนีบ กระปูมันหนีบแล้วหาด อันแรกครับ อืม เหยื่อ ผมห่อผ้าไว้นี่ ห่อผ้าไว้นะครับ มันละลายยังมีคักดอก โอเค ไปดูตัวต่อไป หมดแล้วครับ นี่ นี่คือกุ้งล้วนๆนะครับ ปาด เอ้า หลายไม่หลายก็เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> หัวอาหารนะครับ เหยื่อดักกุ้งลาซาด้าอ่ะเยอะไม่เยอะดูเอา ดูเอานะครับ เยี่ยม ส่วนดักหนูของเราก็แห้วครับ ดักหนูนะ ได้แค่กุ้ง อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปสวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ